สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่ part ของคนโสด เรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ขอดูฝั่งตัวคุณก่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไง Queen of Cups นะคะ Chariot ค่ะ Queen of Pentacles Ace of Swords นะคะ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำและชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก มังกรพฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกแบบอ่อนไหวง่าย มีคนเข้ามาแล้วจะทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว แต่ในความอ่อนไหวเนี่ยสำหรับตัวคุณเอง คุณมองว่าสถานการณ์มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยด้วยเหตุผลบางอย่าง และรู้สึกว่าความหวั่นไหวเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นปัญหาต่อใจของคุณหรือเปล่านะนะคะมีเสน่ห์ทั้งต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันนะคะ แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอความรักครั้งใหม่จากการเดินทางนะคะ ติดต่อเอ่อชาวต่างชาติ ต่างภาษา สถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ทีนี้เรามาดูคนใหม่คนนั้นดีกว่า สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบดาบ Strength นะคะ The Sun เขาคนนี้นะคะ ผ่านช่วงเวลาของความเจ็บปวดมานะ เพิ่งเลิกราจบลงนะคะ หรืออยู่ในช่วงของการฮีลใจ healing ฮีลใจตัวเองนะคะ เขาอยากที่จะเข้มเข้มแข็ง strong แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะ move on ได้อย่างเต็มที่ เขาต้องการเจออะไรใหม่ๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่จะฮีลใจเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะเข้ามาเติมเต็มใจเขา ความรักที่เขาใฝ่ฝันนะคะ สามถ้วยมองว่าตัวเขาก็มีคนเข้ามาสนใจเยอะนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้แบบคลิกกับใครเป็นพิเศษเท่าไหร่นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ แก้วตาดวงใจ ป่วยนะคะ ของขวัญ แล้วก็ introvert นะคะ มันเหมือนมี มีสองจิตสองใจอยู่ในตัวเองอะ ใจหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยคนคนนี้นี่ถูกใจคุณนะ หวั่นไหวแล้วมันเหมือนเป็นของขวัญสิ่งหนึ่ง ของขวัญชิ้นหนึ่งที่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณแบบจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์อยู่อย่างไร แต่อีกใจหนึ่งกลับมองว่าเฮ้ยมันจะดีหรอ เราแบบอยู่ในโลกส่วนตัวดีกว่าไหม อยู่ใน safe zone ดีกว่าไหม อยู่แบบนี้มันก็ happy อยู่แล้วไหม อะไรอย่างเงี้ย มันมีสองความคิดสองความรู้สึกที่อาจจะตีกันสักเล็กน้อยนะคะ ฝั่งของเขาคนนี้ล่ะคะ เป็นอย่างไร ความทรงจำกรวดน้ำนะคะ เป็นความทรงจำเป็นอดีต เป็นความรักในอดีต ที่เขาพยายามที่จะแบบกรวดน้ำคว่ำขันนะคะ หรือว่าแบบ ปล่อย ปล่อยวางหรือเยียวยาใจตัวเองอะนะคะ เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งแบบเจอความรักครั้งใหม่แล้วมันจะเป็นเหมือนความรักครั้งเก่าไหม กลัวว่าใครจะเข้ามาแบบว่าล้อเล่นกับความรู้สึก เป็นทริค เป็นแบบล้อเล่นกับใจของเขาหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องของความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณกันบ้างนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง Ace of Wands สามไม้เท้านะคะ High Priestess เขามองว่าคุณเป็นคนดูมีอะไรอะ ดูเป็นคนสวย เป็นคนสวยหรือเป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ น่าดึงดูด น่าค้นหา นะ เป็นเสน่ห์ น่าดึงดูด น่าค้นหา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ คุณดูน่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะ คุณไม่น่าเป็นคนโสดอะ มันทำให้เขาแอบหวั่นใจ หวั่นใจว่า เอ๊ะ จะเป็นคนโสดได้หรอ เอ๊ะ จะจริงใจไหม เอ๊ะ จะเจ้าชู้หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย ดูมีความลึกลับ ดูมีอะไรบางอย่างของความรู้สึกที่ ที่สื่อแบบข้างในลึกๆของเขาอะนะคะ ที่มันอินดีฟนะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคนนี้เป็นยังไง Hierophant นะคะ Devil ของคุณน่ะจะเป็นไพ่ของความหลงไหล และกลัวใจตัวเองว่าจะหลงไหลไปกับคนคนนี้ จะแบบหวั่นไหวจนกลายเป็นความหลงไหลหรือเปล่า ไพ่ใบนี้สลับกองกันขออภัยนะคะ โอเค อีกใบหนึ่ง อืม สิบถ้วย แล้วคุณก็มองว่าคุณก็กลัวจะเข้าไปเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่า ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วฉันจะเข้าไปเป็นแบบรักซ้อน จะมีรักซ้อนจะเป็นบุคคลที่สามไหม พยายามที่จะ balance ความคิดและใจตัวเอง ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่มองบอกเลยว่าถ้าคุณรู้จักเขาไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกดีกับเขานะ คุณจะชอบเขาเลยแหละ สิบถ้วย อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ หรือพูดง่ายๆว่า ปล่อยใจนะคะ ปล่อยใจ เปิดใจแบบปล่อยใจ ไปต่อที่บทสรุป บทสรุปนะคะ The Moon ใครบางคนที่รู้สึกว่าจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับอดีตนะคะ กับความผิดหวังต่างๆ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้หลุดพ้นออกมาจาก ก้นบึ้งของความแบบความเหงา อะไรใดๆ ความเงียบเหงาต่างๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะมีคนใหม่ที่ดันถูกอกถูกใจ ถูกอกถูกใจคุณเข้ามานะคะ ไพ่ความแบบ pay attention to the red flags นะคะ uh, heart to heart conversation แล้วก็ let go of control issue เป็น เอ่อ pay attention to the red flag ก็คือสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการระวังใจตัวเอง ที่อย่าลงใจเร็วเกินไป หวั่นไหวได้ รู้สึกดีได้ แต่ slowly หน่อย ช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อะไรที่มันเป็นแบบ ปัญหาที่คุณ คาดเดาไม่ได้หรือว่า control มันไม่ได้ จัดการมันไม่ได้อย่างเช่น อดีตของคุณ อดีตของเขาเราจัดการมันไม่ได้ เราก็ได้แค่ปล่อยวาง แล้วก็เรียนรู้กันโฟกัสที่ปัจจุบันก็พอนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณนะคะ King of Swords นะคะ สิบไม้เท้า Magician สองไม้เท้านะคะ แล้วก็สามดาบนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะ เอ่อ ได้แก่กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือคุณพบเจอกับสถานการณ์ที่ กับคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเย็นชา หรือในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณที่ค่อนข้างเย็นชาก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณเจอกับคนที่เย็นชาเนี่ย ความเย็นชาของเขา ความนิ่งที่ดูเย็นชาที่ดูเหมือนไม่สนใจโลกอะไรเลยสักอย่างนะคะ มันกลับทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งหนักอกหนักใจอะว่าคุณจะรับมือกับคนคนนี้ยังไงดี บางคนเป็นความรักทางไกลด้วย นะ เป็นความรักทางไกล เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นชาวต่างชาติด้วยเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยที่คุณจะจัด เอ่อ จะ control ความสัมพันธ์นะคะ หรือจัดการความสัมพันธ์ แม้แต่ความคิดความรู้สึกตัวเอง หรือว่าเกี่ยวกับตัวเขาก็ตามนะคะ สามดาบมองว่าคุณทั้งกลัว ทั้งกังวลใจ นะคะ กลัวคำตอบ กลัว กลัวสิ่งที่แบบ เขาจะตัดสินใจยังไง ถ้าเขาปล่อยไปแบบนี้ต่อไป ฉันจะรับมือกับความรู้สึกตรงนี้ยังไง นะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของเขานะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง แปดเหรียญนะคะ King of Pentacles Emperor ชาวต่างชาติเด่น คนอายุต่างกันเด่นนะคะ แล้วก็ธาตุไฟธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับเขานะ มังกรพฤษภหรือกันย์ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ดูเหมือนเขาจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองค่อนข้างสูง อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ งานของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาครอบครัว ครอบครัวที่เขาเป็นอยู่นะคะ พ่อแม่เขาอะไรต่างๆ หรือเป็นเพื่อนฝูงนะคะ เขาจะโฟกัสกับสิ่งนั้นนะค่อนข้างจะเยอะ จนอาจจะเพิกเฉย ตัวเราไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการงี่เง่ามาฝั่งของคุณ งี่เง่าในที่นี้อาจจะมีการเรียกร้องหรือมีความแบบ งอแงใดๆนะคะ เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หงุดหงิดนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะมีปากเสียงเบาๆนะคะ ซึ่งการทะเลาะนี้มันทำให้คุณค่อนข้างเป็นสามดาบนะคะ รู้สึกแบบจุกอกด้วยเสียใจด้วยก็กลัวว่าเขาจะแบบไปไหม เขาจะยังไงกับเราต่อนะคะ รู้สึกว่า นอกจากเขาไม่เติมเต็มเรารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเรา และเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณคือหักดิบนะคะ โชคลาภนะคะ โชคดวงชะตานะคะ บางคนแบบมีการไปดูดวงดูดวงนะคะ หรือบางคนมีเซนส์บางอย่างในความสัมพันธ์ด้วย กลัวการหักดิบ กลัวการถูกหักดิบ การจบ การโดนปฏิเสธบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ กลัวว่าเขาจะหักดิบเรานะคะ กลัวว่าเขาจะตบ เอ่อ จบ ความสัมพันธ์กับเรานะฝั่งของเขานะคะ หลักฐานนะคะ รักตัวเอง อย่างที่บอกเขาโฟกัสตัวเองค่อนข้างมาก จะมีการไกล่เกลี่ยนะคะ จะเป็นการไกล่เกลี่ยที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ไกล่เกลี่ยที่เขาเองก็รู้สึกแบบหงุดหงิด หรือไม่สบายใจนะคะ เขาใช้เวลาอยู่กับสังคมเพื่อนฝูง พูดง่ายๆว่าตัวเขาก็มีตัวเลือกนะคะ แล้วเขาอาจจะไปโฟกัสนะคะ หรือ enjoy กับตัวเลือกของเขาได้มากกว่าคุณก็ได้ จากการที่มีปัญหาประเด็นที่ต้องไกล่เกลี่ยตรงนี้แล้วมันไม่ราบรื่นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้าง สองไม้เท้านะคะ โอเค สิบ ถ้วย Magician สามเหรียญ เขาอะยังไม่ได้ตัดสินใจ เขาอยากจะบอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าเขาจะเลือกคุณ หรือเขาจะเลือกคนไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ กขคงคนไหนยังไง แต่คุณก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เขาเองก็ไม่ได้ลืมหรอกนะ เขาก็ยังคิดถึงคุณบ้างนะคะ ก็ยังคิดถึงคุณ ก็ยังมีคุณอยู่ในความรู้สึกอยู่ในใจ นะคะ และคุณจะเป็นตัวเต็งเลย ถ้าคุณไม่มีอาการงอแง แต่เข้าใจใน ในโมเมนต์ของเขา ในจุดที่ ในจุดของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอุดมคติของเขา หรือในทัศนคติของเขาก็คือ ยังมีโอกาสที่จะเลือก หรือยังสามารถที่จะมีตัวเลือกได้นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะรู้จักคุณให้มากกว่านี้นะ ลึกๆเขามองว่าคุณเป็นคนดีในสายตาเขานะ เป็นคนที่น่ารักในสายตาเขา แต่ว่าแค่แบบ งองแงให้น้อยที่สุดอะ คุณก็จะได้คะแนนที่เยอะกว่าคนอื่น นะคะ โอเค แต่อยู่ที่ว่าบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่เป็นตัวเลือกได้ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นตัวเลือกฉันไม่เอาดีกว่า อันนี้มันก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะ ฝั่งของคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง สามไม้เท้า คุณรู้สึกว่าเขาแบบทิ้งเราเอาไว้ข้างหลัง รู้สึกว่าเขาไม่สนใจเราเลยนะคะ รู้สึกว่าเขาหันหลังให้กับเรา Devil แต่ว่า Devil ห้าถ้วยนะคะ The Moon โอ้โห หดหู่พอสมควร หดหู่ผิดหวัง รู้สึกจม รู้สึกดิ่ง รู้สึกแบบบางคนอาจจะมีอาการแบบเศร้าๆซึมๆนะคะ คิดถึง แล้วก็แบบเป็นฟีลดิ่งๆนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ เมื่อก่อนเขาดีกว่านี้ เรารู้สึกว่า เราก็กลัวเราจะขุดอะไรบางอย่าง ขึ้นมาพูดนะคะ แล้วเขาอาจจะบอกว่า อืม เหมือนแบบเขาไม่เหมือนเดิม หรือว่าหมดโปรโมชั่น หรืออะไรแบบไหนกันแน่นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเราถูกกักขังเอาไว้ตรงนี้ เราจะไปก็ไปไม่ได้ เราจะอยู่ต่อเขาก็ดูไม่ ไม่ค่อยแคร์ หรือไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควรหรือมากพอนะคะ ถูกผูกพันด้วยพันธนาการที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็กลัวว่า เอาจริงถามว่าคุณรับได้ไหม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกคุณก็ไม่ได้รับได้หรอก แต่คุณรู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพูดปูมาก่อนหน้านี้ มันทำให้เราต้องอยู่ตรงเนี้ย บทสรุปนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Hangman คุณรู้สึกว่าคุณ control อะไรไม่ได้เลย คุณทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์น่ะ จะออกมาก็ออกไม่ได้ จะอยู่ต่อก็อยู่ไม่ได้ จะเรียกร้องก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าเจ็บปวดจุกไปหมดเลย อยากจะปล่อยวางมากเลยอะ แต่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ น้ำท่วมปาก รู้สึกว่าแบบ พูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นะคะ มันอึดอัดหนักใจ เสียใจ เจ็บปวด แต่คุ้มค่าที่จะรอ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาให้ความสำคัญกับคุณ กลับมาพูดคุยกับคุณเหมือนเดิมนะคะ จากความห่างหาย เพราะคุณเองกับเขามีเคมีที่เข้ากันค่อนข้างเยอะ หรือว่ายังมีความรู้สึกที่ยังมีต่อกันค่อนข้างเยอะอยู่ ยังไม่ได้เฟดลงไปเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูกันที่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สามดาบ สองไม้เท้านะคะ สี่เหรียญ Lovers นะคะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ชาวธาตุลม ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ในความสัมพันธ์นี้จะมีเรื่องของบุคคลที่สามหรอ รักสามเศร้าหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำร้ายความรู้สึกกันมาก่อนหน้านี้ เอ่อ หรือในช่วงของต้นไตรมาสนี้นะคะ บางคนเป็นความรักทางไกล เป็นความรักที่เป็น เป็นแฟนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะอยู่กันคนละที่ คนละ เอ่อ คนละจังหวัด หรือจังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอ คนละตำบล อะไรอย่างเงี้ย คนละบ้านนะคะ มีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความเรียกร้อง เรียกร้องความรักนะคะ เราพยายามที่จะเติมเต็มความรักให้กับเขานะ แต่ดูเหมือนเขาแบบ เขาหันหลัง เขาแบบไม่ใส่ใจ หรือเขาดูไม่สนใจในสิ่งที่เราพยายามมอบให้เขาเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าแบบ ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ เอ๊ะ ยังไงนะคะ ยังไงนี่ฉันพยายามที่จะทำดีแล้ว แต่เธอก็ดูแบบ ถอยห่าง ถอย ถอย ถอยห่าง ถอยอะไรอย่างเงี้ย ต้องการอะไรกันแน่นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของเขานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าถ้วย หกถ้วย Page of Swords แปดเหรียญ แล้วก็ Ace of Wands เขารู้สึกว่าเขาเรียกร้องเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาหันหลังเพราะเขาไม่พอใจนะ เขาพอใจ แต่เขาต้องการมากกว่านี้ ประมาณว่า เอ่อ คุณจะง้อเขาด้วยการแบบ พาคุณ เอ่อ พาไปกินหมูกระทะ แต่เขาอยากกินชาบูตีน้อยอะไรเงี้ย สมมุตินะคะ เออ นะ ประมาณว่าแบบ อยากกินชาบูตีน้อย อยากกินอะไรที่มันแบบ หรืออยากกินโอมากาเสะอะไรเงี้ย แต่คุณพาเขาไปกินแบบว่าหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เขาอาจจะต้องการแบบ double หรืออะไรที่มันแบบ มากกว่านั้นนะคะ ต้องการการทุ่มเท ต้องการอะไรที่ชัดกว่านั้นนะคะ แล้วเขาถึงจะใจอ่อนนะคะ ถึงจะใจอ่อน คนนี้ดูจะเอาใจ ดูจะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนึกออกไหมไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็รอที่จะแบบ ให้โอกาสหรือเขาเรียกว่าอะไรให้การปรับความเข้าใจกันนะคะหรือว่าการแบบเคลียร์ใจกันอยู่นะโอเคสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ คำทางสูญเสียคุณรู้สึกว่าคุณคำทางอยู่ว่าเอ๊ะฉันไม่รู้ unknown แบบ visible เอ่อ vision problem นะคะคือฉันมองไม่เห็นแล้วว่าทางออกของความสัมพันธ์ของการที่จะเคลียร์ใจเนี่ยมันจะยังไงอยู่ๆมันก็แบบเกิดความขัดแย้งอีกแล้วนะคะอะไรก็ดูไม่ถูกใจเขาไปหมดเลยเขาต้องการอะไรจะพูดก็พูดประชดประชันหรือแบบไม่ได้พูดจาก คือไม่ได้ปากไม่ตรงกับใจนะคะปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นเพจซับซ้อนนะ เป็นจุดยืนแบบเด็กๆนะจุดยืนแบบเด็กๆเป็นฟีลแบบเด็กๆนิดนึงนะคะคืออายุเขาเท่าไหร่ไม่รู้หรอกไม่สำคัญแต่ว่า mindset ของเขาในเรื่องราวความรักไม่ได้โตตามนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของเขาคุณกลัวการสูญเสียคุณกลัวการถูกเกลียดชังคุณรู้สึกว่าเขาเกลียดเราหรือเปล่าเขาไม่ชอบเราแล้วหรือเปล่าเขาไม่รักเราแล้วไหม ฝั่งเขาคือการเรียนรู้นะคะบนบานเหมือนเขาพยายามสั่งสอนคุณอะ พยายามสอนคุณให้รู้ว่าเออต้องทำยังไงกับเขาต้อง treat เขาแบบไหนโน่นนั่นนี่ยังไงถ้าคุณพูดดีกับเขา แต่ว่าในจุดที่สำสำหรับเขามันยังไม่พอเขาจะรู้สึกว่าไม่รับฟังเขาเป็นอะไรที่ดื้อในช่วงเนี้ย อืมเป็นอะไรที่ดื้อเป็น selfness นะคะ stubbornness นะคะความดื้อความดื้อด้านแบบไม่รับฟังเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ต่อไปนะคะความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ King of Pentacles แปดเหรียญ เก้าเหรียญ Magician เขาเนี่ยเห็นไหมเขามองว่าคุณยังทำดีไม่พอยังเป็นเก้าเหรียญอยู่ยังเติมเต็มเขายังไม่เป็นสิบเหรียญคุณพยายามนะเขาเห็นเขาเห็นความความพยายามของคุณเขาเห็นความเต็มที่ของคุณแต่เขามองว่ามันได้มากกว่านี้ มันได้ดีกว่านี้มันเติมเต็มได้ดีกว่านี้ อืมเป็นฟีลแบบว่าเอาแต่ใจยังไม่พอนะคะอันนี้ก็ไม่พออันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องเยอะเรื่องมากนะคะสำหรับตัวเขานะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะฟังคุณล่ะคะ The Fool คุณเคยคิดที่จะปล่อยเขาเหมือนกันนะ เพราะคุณรู้สึกว่าแบบ ฉันจะอยู่ต่อฉันจะไป ก้าวแบบขาเนี่ยก้าวออกมาข้างหนึ่งแล้วนะ ขาเนี่ยก้าวออกมาข้างหนึ่งแล้วรู้สึกสับสนมืดแปดด้านไปหมดเลยทำอันนั้นก็ไม่ดีทำอันนี้ก็ไม่ได้ทำอันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่พอนะคะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยคิดที่จะปล่อย ถ้าไม่ติดว่าคุณรักเขามากนะมองว่าคุณปล่อยเขาไปแล้วหรือถ้าไม่ติดว่าเขามีอาการอ่อนให้คุณนิดนึงอ่ะคุณคงปล่อยเขาไปแล้วแต่ว่ามีความรักที่คุณก็ยังรักเขาอยู่มากๆนะคะคุณก็เลยมีแรงมีแรงใจในการที่แบบ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ยังหลอกยังอยากที่จะลองสู้ ยังอยากที่จะลองแบบพยายามให้มากกว่านี้ นะคะไปต่อที่บทสรุป Page of Swords นะคะสองไม้เท้านะคะสองจิตสองใจแล้วเอาไงดีนะคะสิบดาบเจ็บปวดนะ แต่ท้ายที่สุดคุณจะได้รับชัยชนะ ไอการที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำอันนี้ก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ถูกใจเขาสักอย่างในท้ายที่สุดในช่วงปลายเดือนหรืออาจจะเถิดๆไปถัดๆไปในช่วงของเมษานิดนึงนะคะ คุณกับเขาก็จะได้มีการเคลียร์อกเคลียร์ใจกัน เขาก็จะเห็นคุณค่าของคุณ เขาก็จะใจเย็นลง เขาก็ทำตัวน่ารักกับคุณ นะคะ แต่เหนื่อยนะสิบดาบเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยสุดๆนะคะ past life relationship นะคะ นี่ไงคุ้มค่าที่จะรอนะคะ คุ้มค่าที่จะรอในการ จะได้ปรับความเข้าใจกันแน่นอนนะคะ แต่แต่คุณจะต้องมีการ make the effort ที่เยอะสักหน่อย คุณกับเขาเป็นลักษณะของ past life relationship บางคนเป็นลักษณะของแบบเจ้ากรรมนายเวรด้วยซ้ำ นะคะ แล้วแต่บุคคลนะ มันเป็นไพ่โดยรวมนะคะ เป็น energy โดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นคลิปของใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเป็นแนวทางไปเนาะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ